ก็ เอ่อจริงๆกิจกรรมนี้เนี่ยริเริ่มโดยมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ แล้วเราก็ ขยาย สร้างความสัมพันธ์สร้างเครือข่ายที่จะทำงานร่วมกันให้มากขึ้นก็จะมี ที่วัดสะเกตเนี่ยนอกจากทางวัดแล้วก็มีมูลนิธิ ไอ บี แฮป Foundation นะครับที่พระอาจารย์มหานภันต์เนี่ยท่านบริหารอยู่ นะครับ เราก็ โดยความมุ่งหมายสำคัญเนี่ย ก็คือเราต้องการรณรงค์ให้มีการประยุกต์ประเพณีพิธีกรรม ให้เกื้อกูลกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากขึ้น นะโดยที่เราสังเกตว่าการใช้ดอกไม้ธูปเทียนในการเวียนเทียนแต่ละวันพระสำคัญเนี่ย เอ่อมันจะ กลายเป็นขยะในวันรุ่งขึ้นที่เป็นภาระของพระภิกษุสามเณรแต่ละวัดเนี่ยมากเลยโดยเฉพาะที่ถ้าวัดใหญ่ๆคนมาเวียนเทียนมากๆเนี่ยนะครับ จะมีดอกไม้ธูปและเทียนกองโต เทียนส่วนใหญ่เราจะจุดไม่หมดด้ามไม่ไม่ไม่หมดเล่มนะครับเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นขยะที่จะทิ้งในเช้าวันรุ่งขึ้น ก็เป็นภาระทั้งเจ้าหน้าที่เทศบาลก็หนักก็เหนื่อยกับงานเราตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการจุดธูปเนี่ย เราก็ มีการรณรงค์มาพักหนึ่งแล้วโดยสสส เพื่อที่จะชี้ให้คนเห็นว่า มันมีงานวิจัยที่ระบุให้ ให้เห็นว่า ควันธูปเนี่ยมันเป็นสารก่อมะเร็ง มันมีธูปหนึ่งดอกเนี่ยเท่ากับบุหรี่หนึ่งมวน ถ้าเราสูดเอาควันธูปไปหนึ่งดอกเนี่ย เท่ากับเราสูบบุหรี่หนึ่งมวนนะครับ นอกจากทำลายสุขภาพเราแล้วเนี่ยมันจะสร้างมลพิษทางอากาศเพราะว่าควันธูปเนี่ยก็เพิ่มฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในบรรยากาศเนี่ยมากขึ้นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเชิญชวนประชาชนให้หันมาเวียนเทียนด้วยกล้าไม้แทนดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย จึงมีนัยยะสำคัญเนี่ยอย่างน้อยสองอย่าง อย่างแรกก็คือว่าช่วยลดปริมาณขยะและก็มลพิษก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือว่าช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพราะว่าต้นไม้ที่เรานำมาเวียนเทียนเนี่ย เราก็จะชี้ชวนให้ประชาชนเขารับรู้ว่าเหมือนกับเราได้นำต้นไม้เนี่ยบูชาพระพุทธเจ้าแล้วตอนที่เราเวียนเทียน จากต้นไม้ธรรมดาต้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีคุณค่าทางจิตใจกับเรามากขึ้นเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เราบูชาพระ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอากลับไปปลูกที่บ้านเนี่ยมันก็เป็นสิริมงคลแก่คุณ ต้นไม้ที่มันโตขึ้นมาให้ร่มเงาเนี่ยมันก็จะสร้างความร่มเย็นในบ้าน ก็เย็นทั้งกายเย็นทั้งใจด้วยนะครับอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือเพิ่มพื้นที่สีเขียวซึ่งในทางพระเนี่ย พื้นที่ที่สีเขียวหรือมีต้นไม้มากๆจนร่มรื่นเนี่ยเราเรียกกันว่าพื้นที่รมณี วัดเนี่ยควรจะมีลักษณะหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นรมณียสถาน คือเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้ พอใครไม่ว่าจะเห็นก็ดีหรือเข้ามานั่งมาสัมผัสเนี่ยเราก็จะสัมผัสได้ถึงความเย็นสบายจากอากาศบริสุทธิ์ที่ได้จากต้นไม้ แล้วก็จากร่มไม้ที่ทำให้อุณหภูมิมันจะเย็นกว่าด้านนอกที่อยู่กลางแดด สองถึงสาม องศา นะครับ อันเนี้ย ทีนี้เราก็ทำมาประมาณสามปีแล้วนะครับ แล้วก็มีวัดต่างๆทั่วประเทศเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าวัด เฉพาะในกรุงเทพเนี่ยวัดใหญ่ๆที่เป็นวัดหลวง นอกจากวัดสะเกศแห่งนี้แล้วเนี่ยก็จะมีวัดโพ วัดอรุณหรือวัดแจ้งนะครับ วัดมหาธาตุ วัดเบญจมบพิตร วัดประยูร นะครับ เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งแต่ละวัดเนี่ยล้วนแต่เป็นวัดหลวงวัดใหญ่ อธิบดีสงฆ์หรือว่าเจ้าอาวาสวัด ของ ที่ผมกล่าวชื่อมาเนี่ย ล้วนแต่เป็นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่ เป็นสมเด็จบ้าง เป็นรองรองสมเด็จบ้าง แล้วก็เป็นกรรมการอยู่ในมหาเถรสมาคม นั่นแสดงว่าพระผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็เห็นสมควรว่าการประยุกต์ประเพณีพิธีกรรมเหล่านี้ มันจะทำให้ เห็นชัดขึ้นว่าพุทธศาสนาเนี่ยเราเกื้อกูลต่อสิ่งแวดล้อมด้วย คือไม่ใช่เป็นธรรมะที่ทำให้คนอยู่เป็นสุขเท่านั้น แต่ว่าทำให้สภาพแวดล้อมมันเกื้อกูลต่อการใช้ชีวิต ที่เราเรียกว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่มันรมณี มันอยู่แล้วเนี่ยเย็นทั้งกายเย็นทั้งใจ นะครับ อันนี้ครับก็เป็นสาระสำคัญของการที่เราเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยหันมาเวียนเทียนด้วยกล้าไม้แทน ดอกไม้ธูปเทียน ซึ่ง ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะนำกล้าไม้ที่เราอยากจะปลูกเนี่ยมาเวียนเทียนเองไม่ต้องว่ามารับจากที่วัด คือบางทีเนี่ยวัดใกล้บ้านอาจจะไม่ได้จัดเวียนเทียนด้วยต้นไม้ไม่มีกล้าไม้แจก เราก็สามารถที่จะนำกล้าไม้จากบ้านเราเอง มาถือเวียนเทียนที่วัดใกล้บ้านก็ได้ แล้วก็เอากลับมาปลูกที่บ้านเรา เราอยากจะปลูกต้นอะไรก็หากล้าไม้เหล่านั้นเนี่ยมาเวียนเทียน เหมือนกับว่าเอาต้นไม้มาบูชาพระเป็นการปลุกเสกนะครับ ให้ให้รู้สึกว่ามีความสำคัญ เราจะได้มีความตระหนักมีความใส่ใจในการดูแล ทางมูลนิธิก็บอกว่าต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยเหมือนกับต้นบุญ ถ้าเราดูแลใส่ใจเนี่ยต้นไม้งอกงามบุญของเราก็เจริญเติบโตไปกับต้นไม้ด้วย ซึ่งมีพุทธภาษิตบอกว่าการปลูกต้นไม้ปลูกป่าสร้างสวนเนี่ยนะครับ บุญของผู้นั้นเนี่ยเจริญตลอดทั้งกลางวันกลางคืนตลอดกาลทุกเมื่อ อันนี้เป็นพระพุทธพจน์เลยนะครับ ที่มีในพระไตรปิฎก นะครับ เพราะว่าเคยมีเทวดามา มากราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ไม่อยากทำบุญบ่อยๆอ่ะ ทำบุญแบบไหนที่ทำบุญแล้วได้บุญมาก นะ ท่านก็บอกว่าเนี่ยให้ปลูกต้นไม้เพราะว่าจะได้ได้บุญเนี่ยทุกวันทุกคืนตลอดกาลทุกเมื่อเพราะว่าต้นไม้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วต้นไม้เวลาเติบโตเนี่ยเขาก็จะให้ก๊าซให้อากาศบริสุทธิ์ กับผู้คนฟอกอากาศให้บริสุทธิ์แล้วถ้ามันโตขึ้นให้ร่มเงากิ่งก้านสาขาก็เป็นอาหารให้กับสรรพสัตว์ให้ความร่มเย็นให้นกกาอาศัยได้ อันนี้ครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะคะ
ครับ
ได้ทั้งวัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับ
ค่ะ ช่วยลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ณ
ครับ
ขณะนี้นะคะ เรียกว่ากิจกรรมครั้งเนี้ย ได้ร่วมแล้วสุดท้ายเนี่ยมีความสุขทั้งกาย มีความสุขทั้งใจอย่างที่ท่านผอ.ได้
ครับ ครับ
กล่าวไป
ครับ
นะคะ ก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้นะคะ
ครับ
ต่อๆไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ ก็อาจจะเป็น
ก็รบกวนช่วยกันประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะคะ ใครที่ เอ่อ มีต้นไม้อะไรเนี่ย เอามาร่วมกิจกรรมเวียนเทียนสุดท้ายเนี่ยก็จะได้เป็นต้นไม้ที่
ครับ ครับ
เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกทางใจ
ครับ
นะคะ แล้วก็ช่วยสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่แค่ในตัวเรา ไม่ใช่แค่ในตำบลที่เราอยู่ค่ะ
ครับ
แต่เป็นทั้งประเทศทั้งโลกเลย
ครับ
ขณะนี้ที่กำลังประสบปัญหาอยู่
ครับ ครับ
นะคะ
ถ้าได้เผยแพร่รบกวนช่วยแฮชแท็กปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ แล้วก็แฮชแท็กเวียนเทียนด้วยต้นไม้ นะครับ มันจะได้
ค่ะ
ส่งต่อเผยแพร่ออกไปกว้างขึ้น นะครับแล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะได้ทาง
ค่ะ ค่ะ
เฟซ เฟซบุ๊กเพจปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะนะครับแล้วเรายังมีกิจกรรมอื่นๆนอกจากเวียนเทียนด้วยต้นไม้ด้วยเช่นกิจกรรมสร้างถิ่นรมณี คือเราจะรับจิตอาสาไปปลูกต้นไม้ตามวัดต่างๆที่ร่วมโครงการ เก้าวัดเก้าถิ่นรมณี เพื่อที่จะทำให้ วัดเนี่ยมีพื้นที่ที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้ขึ้นมาที่เราเรียกว่าเป็นถิ่นรมณี
ค่ะ
นะครับ ที่ผ่านมาก็มี จิตอาสาเนี่ยไม่น้อยที่ชื่นชอบกับกิจกรรมแบบนี้นะครับนอกจากปลูกแล้วยังไปด้วยดูแลเช่นไปรดน้ำไปสางเถาวัลย์ นะครับที่มันพันต้นไม้ที่เราปลูกถ้าเราไม่สางมันออกเนี่ยบางทีมันพันจนต้นไม้เราตาย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องเรื่อยๆในการที่จะช่วยกันปลูกช่วยกันดูแลจนกระทั่งว่าต้นไม้เติบใหญ่แล้วก็ให้ร่มเงา